นี่เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะ เนี่ยห่อ นะครับการแพ็คก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือ2อาทิตย์แล้วนะครับผม น้องแหม่มทดสอบดูนะครับ พอแพ็คเรียบร้อยนะครับปิดกล่องไว้ ไม่ต้องมีอุณหภูมิแบบเอาแบบเนี่ยมีแดดมีอะไรนะวางไว้ธรรมชาติเลย นะครับ เนี่ยประมาณนี้ความสดยังเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่การแพ็คเราด้วยนะครับแล้วก็การแช่ไอ้พวกสาหร่ายนะครับเนี่ยคล้ายๆเนี่ยสาหร่ายนะครับ แล้วก็น้องแหม่มเขาจะติด นะครับเอา ติดดินผสมรากนิดนึงเนาะ เนี่ย ยังสดเหมือนเดิมนะครับพี่ๆเพื่อนไม่ต้องห่วงนะครับถ้าส่งไทยนะครับก็จะประมาณนี้หรืออาจจะ ยังไงนะครับอาจจะ ถ้ามัน ค้าง2อาทิตย์ขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็ ไม่แน่นอนนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่การแพ็คน้องแหม่มเขาแพ็คไว้อย่างดีเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ให้ ดินติดรากไปด้วยแล้วก็จะมีสาหร่ายแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกนุ่มนะครับผมแล้วก็จะมีหนังสือพิมพ์ ห่อ แล้วก็จะมีกระดาษกันใบ หัก นะครับกันเสียหายได้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวให้น้องแหม่มแกะให้ดูก็ได้นะครับหรือว่าน้องเดี๋ยวหนุ่มเกษตรแกะให้ดูนะครับผม น้องแหม่มก็จะแพ็คประมาณนี้เนาะ เอาลงแกะให้ดูหน่อย เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวให้น้องแหม่มแกะให้ดูนี่ก็คือคนแพ็คนะครับน้องแหม่มเรานะครับฝ่ายจัดแพ็คส่งต่างประเทศนะครับ นี่นะครับ อันนี้หนุ่มเกษตรอัปเดตจริงนะครับเรื่องจริง นะครับอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนสบายใจได้เลยในการแพ็คนะครับในการแพ็คของส่งต่างประเทศก็จะประมาณนี้อันนี้ส่งไปไหนถ้าส่วนมากถ้าไม่มีสีแบบนี้ แถวยุโรปเนาะ เพราะว่าเขา
เยอะมันลูกค้าสั่งเยอะ
ลูกค้าสั่งเยอะบางคนก็ไม่ชอบสีทิ้งไม่ชอบสีนะครับชอบแบบโทนแบบนี้ red นะครับ red philo red แล้วก็ pink ว่ะแล้วก็ white นะครับผม เนี่ยให้ชมนะครับ2อาทิตย์นะครับอยู่ได้ไง นะครับสดๆ ยังสดดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ แกะไอ้ตัวนี้ให้ดู โอ้ยเอาออกไม่ได้ แป๊บนึงครับ โอ้ มือเดียวนะครับโทษที อาจจะช้าหน่อย เอ้ย นี่เลยนะครับ นี่น้องแหม่มจะก็จะติดดินนะครับ ใส่ดิน
อันนี้แบบไม่ล้างน้ำนี่ ไม่ล้างน้ำ
อันนี้แบบไม่ล้างน้ำน้องแหม่มว่า
ถ้าล้างน้ำมันจะไม่มีดิน มันจะไม่มีดินเกาะ
เอาแบบชนิดที่ไม่ล้างน้ำดีกว่า เอาแบบที่ดินเกาะดีกว่า เพราะว่าต้นไม้มันจะไม่ช็อกไม่โทรมง่ายไง เนี่ย2 อาทิตย์นะครับ ประมาณนี้เอา ไว้ปลูก อันนี้ น้องแหม่มทดลองนะครับ ทดลองไว้ในกล่องเลยนะครับ ที่อากาศร้อนๆนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ
ร้อนจ้า ดูแดดสิคะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ให้ชมบรรยากาศเฉยๆเนาะ ในการแพ็คของนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ